สวัสดีครับ ผมสุวิชชานันตา ผู้บริหารศูนย์นวรัตน์โฮม การดูแลผู้สูงอายุหรือผู้มีภาวะพึ่งพิง สาขารามคำแหงซอย สี่ ครับ นวรัตน์โฮม เราเป็นศูนย์ดูแลผู้สูงอายุ ที่มุ่งเน้นให้ผู้สูงอายุมีสุขภาพจิตใจที่เข้มแข็ง พร้อมที่จะมีชีวิตที่ไม่ถดถอยเมื่อย่างเข้าสู่วัยชรา หรือวัยที่ต้องพึ่งพาอาศัยผู้อื่นเป็นส่วนมากนะครับ ทางนวรัตน์โฮมได้ตระหนักถึงสภาวะจิตใจ สภาวะแวดล้อม และสังคมที่ผู้สูงอายุ หลายท่านอาจจะยังปรับตัวไม่ทันด้วยเหตุผลหลายประการที่เกิดขึ้นอย่างกระทันหันนะครับ นวรัตน์โฮมจึงมุ่งเน้นอย่างยิ่งที่จะช่วยฟื้นฟูสภาพจิตใจ สภาพร่างกาย เพื่อให้ผู้สูงอายุทุกท่านได้อยู่อย่างสุขสบาย และมีความสุขในบั้นปลายชีวิตครับผม
เราตั้งใจให้ใช่ข้างล่าง
เจ้าหน้าที่ผู้ให้บริการทุกคนของเราเรียนจบหลักสูตรการดูแลผู้สูงอายุ แปดร้อยสี่สิบ ชั่วโมงทุกคนเลยครับ และศูนย์ของเราได้ขึ้นทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย ได้รับการรับรองจากกรมสนับสนุนบริการสุขภาพกระทรวงสาธารณสุขเรียบร้อยแล้วนะครับ ดูแลคนที่คุณรักคือบริการของเรานะครับ สนใจติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้ที่เบอร์ที่โชว์ข้างล่างนี้ได้เลยนะครับ และสามารถแอดไลน์ได้ที่ คิว อาร์ Code ข้างๆนี้ได้เลยนะครับผม สวัสดีครับ